หลวงปู่ทวด หรือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ เป็นพระมหาเถระผู้ทรงอภิญญาที่รู้จักกันดีในประเทศไทย และเป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา ชื่ออื่นที่รู้จักกัน สมเด็จเจ้าพะโคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วัดสำคัญที่เกี่ยวข้อง วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี อดีตเจ้าอาวาส วัดพะโคะ จังหวัดสงขลา ความเชื่อและความศรัทธา ผู้ที่ศรัทธาเชื่อกันว่า พระเครื่องที่สร้างเนื่องด้วยท่าน จะมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย และเป็นสิริมงคล ตำนานที่มีชื่อเสียง ตำนาน หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านเกิดประมาณปีพุทธศักราช 2125 และมรณภาพในปีพุทธศักราช 2225 รวมสิริอายุ 100 ปี ปัจจุบันท่านถือเป็นหนึ่งในสองมหาเกจิอาจารย์ ที่ได้รับการเคารพและนับถืออย่างกว้างขวางในประเทศไทย คู่กับสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี หรือหลวงปู่โต
ถ้าคุณฟังคลิปจบแล้ว ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ